ได้ค่ะ
เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่านค่ะ พวกเรากำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับสองเป็นนักเรียนแกนนำสร้างสรรค์ความดีของโรงเรียนบ้านขอด
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐศิริเกตแก้ว
สวัสดีค่ะ ผมชื่อเด็กชายวัฒนกิติโกศล
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงระดาจิตพัฒบิน
พวกเรามีความภาคภูมิใจที่จะนำเสนอโครงงานคุณธรรมเรื่อง กู๊ดคิดพิชิตความสะอาด
ปัญหาของพวกเราก็คือ ห้องเรียนไม่สะอาดไม่เป็นระเบียบ สาเหตุก็คือ นักเรียนทิ้งขยะไม่ลงถัง นักเรียนไม่ช่วยกันทำเป็นประจำวัน นักเรียนเรียนเสร็จแล้วไม่เก็บอุปกรณ์การเรียนให้เรียบร้อย
วัตถุประสงค์หนึ่งเพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับความมีวินัยความมีจิตสาธารณะของนักเรียน สองเมื่อให้นักเรียนช่วยกันรักษาความสะอาดของโรงเรียนช่วยกันทิ้งขยะลงถังสามเพื่อปลูกฝังคุณธรรมพื้นฐานเป้าหมายเชิงปริมาณนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับสองเชิงคุณภาพนักเรียนมีความรับผิดชอบต่อตนเองและส่วนรวมนักเรียนช่วยกันทำความสะอาดห้องเรียนให้น่าอยู่น่าเรียนมากขึ้นและจัดเก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อย
วิธีการแก้ไขปัญหา สร้างความรู้ความเข้าใจให้นักเรียนมีจิตสำนึกต่อตนเองและส่วนรวม มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ซึ่งมีการฝึกให้นักเรียนช่วยกันทำความสะอาดทิ้งขยะลงถังและจัดเก็บอุปกรณ์ทางพื้นฐานกิจกรรมดังต่อไปนี้
หนึ่งขยะจ๋าถังอยู่นี่จ้ะสองห้องเรียนสะอาดด้วยสองมือเราสามเป็นระเบียบเข้าที่สวยดีเหมือนกัน
หลักธรรมอริยสัจสี่ความจริงอันประเสริฐสี่ประการหนึ่งทุกปัญหาห้องเรียนไม่สะอาดไม่เป็นระเบียบสองสมุทัยสาเหตุนักเรียนทิ้งขยะไม่ลงถังนักเรียนไม่ช่วยกันทำเป็นประจำวันสามนิโรธเป้าหมายนักเรียนชั้นป ห้าทับสองมีความรับผิดชอบต่อตนเองและส่วนรวมและมีจิตใจสาธารณะ สี่มักวิธีการแก้ปัญหาโดยผ่านกิจกรรมต่างๆดังนี้ เช่น ขยะจ๋าถังอยู่นี่จ้ะห้องเรียนสะอาดด้วยสองมือเราเป็นระเบียบเข้าที่สวยดีเหมือนกัน พระบรมราโชวาท
รู้รักสามัคคี รู้
การลงมือสิ่งใดนั้นจะต้องรู้ปัจจัยทั้งหมด รู้ปัญหาสาเหตุวิธีการแก้ไขปัญหา
รัก
เมื่อรู้แล้วต้องมุ่งมั่นตั้งใจเข้าไปลงมือปฏิบัตินั้นให้สำเร็จ
สามัคคี
เมื่อจะต้องลงมือแล้วจะจะต้องร่วมมือกันจึงจะสามารถเข้าไปแก้ไขปัญหานั้นให้สำเร็จไปได้ ผลที่ได้รับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับสองมีพฤติกรรมการดูแลรักษาความสะอาดห้องเรียนดีขึ้นห้องสะอาดเรียบร้อยดีขึ้น
สำหรับวันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอโครงงานคุณธรรมเรื่อง กู๊ดคิดพิชิตความสะอาดไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ